ฝากบ้ายอก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยนะครับ
เอาเรื่องอะไรก่อนเรื่องถ่ายแบบหรือแผ่นดินไหวก่อน
เอาเรื่อง
เรื่องถ่ายแบบก่อนไหมถ่ายแบบก่อนแผ่นดินไหวก่อนยังไง
ใช่แบบ
ถ่ายแบบก่อนหรือแผ่นถ่ายแบบก่อน อ่ะ
โอเคพี่มิขาล่าสุด
ครับ
ถ่ายแบบ
ความฮอตความแซ่บใดๆอวดหุ่น
ต้อนรับ
แซ่บ
โชว์
summer
มากยังไงมิก
เลย
อากาศมันร้อนฮะ
ยังไงนะ
อ๋อต้องถอดอย่างนี้เหรอ
<laughs> คือเอ่อมีโอกาสได้เจอกับพี่ใหญ่ครับผม นะครับพี่ใหญ่อมาตย์แล้วก็เราก็เลยนัดแบบถ่ายถ่ายรูปเล่นกันครับ แล้วก็ มันเป็นช่วงที่ใกล้จะถึงช่วงสงกรานต์พอดีครับพี่ใหญ่ก็เลยแบบว่าโอเคเดี๋ยวเรามี เรามีธีมแบบว่าหนึ่งช็อตนะเป็นแบบว่ามีถอดเสื้อมีน้ำสาดแบบสงกรานต์อะไรแบบเนี้ยฮะเราก็เลยโอเคครับได้เลยครับเพราะมันก็แบบใกล้สงกรานต์แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็ช่วงนี้ก็ เราก็แบบลีนร่างกายลงน้ำหนักก็ลงด้วยอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะโอเคพร้อมที่จะแบบถ่ายถอดเสื้อบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ครับก็
แสดงว่าเขาลดน้ำหนักมาเพื่อถ่ายงานนี้โดยเฉพาะไหมคะ
เพื่ออันนี้เลย
ก็ด้วยครับนิดหน่อยฮะแต่มันเป็นการควบคู่กัน
ค่ะ
ควบคู่กันเพราะเราก็ตั้งใจลดน้ำหนักอยู่แล้วแล้วก็เอ่อช่วงนี้ก็พยายามที่จะแบบเล่นให้มันแบบไปไปในทางชัดมากกว่าใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ฮะ
ลงไปกี่โลคะพี่มิก
อืม ลก
ตอนนี้ลงไปสองโลกว่าแล้วครับ
สองโลกว่า
แต่คือมันได้เป๊ะตามที่เราหวังเลยไหมเพราะว่าภาพมันออกมาสวย smooth
สำหรับผมรูปอ่ะพี่ใหญ่ถ่ายดีมากครับสวยมากๆเลยฮะแต่ว่าสำหรับ body อ่ะผมว่ายังของผมยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะมันสามารถ ได้มากกว่านี้อีกครับ
อืม
บรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างเขินเขินอะไรไหมเราก็ถอดฉ่ำอยู่นะพี่มิก
<laughs> ถ้าถอดทำใช้ได้ครับผมแต่ว่าสนุกครับก็คือคนไม่เยอะคนไม่เยอะครับถ่ายแบบ สามสี่ คนแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆชิวๆมีมี มีแบบใส่สูทด้วยมีถอดเสื้อด้วยมีแบบหลาย mood หลายสไตล์อะไรแบบนี้ครับก็เลยแบบบรรยากาศก็เลยสนุกแล้วก็ชิวๆถ่ายไปเรื่อยๆครับ
อันนี้เรียกว่าเป็นการเป็นของขวัญให้กับแฟนๆในวันสงกรานต์ไหม
ต้องถามว่าแฟนๆอยากได้ไหม
โอ้ย
<laughs> ไม่ไม่เอ่อก็ แต่เขามีคนถามเยอะคือก่อนหน้านี้มีคนถามเยอะครับว่าเอ่อสงกรานต์นี้หน้าร้อนนี้เมษายนนี้จะมีแบบถอดเสื้อไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ก็มีมาเรื่อยๆตั้งแต่ต้นปีอะไรแบบนี้ฮะก็เลย เราก็เลยโอเคในเมื่อมีโอกาสแล้วก็อ่ะก็ จัดไปสักหนึ่ง step เบาๆพอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่แต่ว่าต้องเตรียมตัวก่อนไหม
ต้องเตรียมตัวครับ
เตรียมตัวนานแค่ไหน
เอ่อประมาณสองเดือนได้ครับ
อุ้ยจริงเหรอ
ที่แบบใช่ครับใช่ครับ
เข้าฟิตเนสอะไร
แปลว่าจริงๆเราต้องมีอยู่แล้วบ้างปะ
คือเราเราเราก็ ออกกำลังกายเข้าฟิตเนสอะไรอยู่แล้วครับแต่ว่า พอเรารู้ว่าจะมาถ่ายนะโอเคเราก็ช่วงนี้เราก็วิ่งเยอะหน่อยเน้นเป็นลีนมากขึ้นแล้วก็จัดตารางตัวเองให้มันแบบ ให้มันออกมาตามที่เราต้องการอะไรแบบนี้ฮะ
ฟิตเทคได้อ่านคอมเมนต์ไหมคะ
feedback เออ feedback เป็นยังไง
เออ feedback
ดูไฟเยอะเหมือนกันนะคะคอม
บ้าง
เราก็เหมือนแคปชั่นอ่อยๆไฟลุกอยู่นะไฟอ่อย
เมนต์ไม่มีทำไมมีแต่รูปไฟก็ไม่รู้
ใช่ฮะคือผมก็พยายามคลายร้อนให้ทุกคนเอาน้ำมาสาดแล้ว
แต่ว่าคน
แต่
แต่ไม่มีใครส่งน้ำมาเลยนะ
บางคนก็บอกว่าสาดมาเลยอย่างนี้ก็มี
มีแต่ไฟมาสาดนะครับผม <laughs> ก็ก็ขอบคุณทุก feedback ครับที่แบบเออหลายๆคนก็ชมว่าแบบโอเคนะหุ่นเราก็ค่อนข้างโอเคเราเราออกกำลังกายมาถือว่าค่อนข้างหนักพอสมควรอะไรแบบนี้ฮะแล้วก็ หลายๆคอมเมนต์ก็ ก็บางทีก็พูดไม่ได้นะฮะ
แสดงว่าแปลกๆก็มีอะไรอย่างนี้เหรอมิก
เราบริหารเข้าใจ
อะไรนะฮะ
แปลกๆอะไรเข้ามาก็มี
ก็มีครับก็มีครับก็มีครับแต่ ที่ที่เห็นใน ไอ จี ก็จะมีแบบไม่ไม่หนักมากแต่ถ้ามีที่ inbox มาก็มีหนัก
หนักขนาดไหน
กว่านี้ก็พอสมควรอะไรเงี้ยฮะ
หนักขนาดไหนที่เรารู้สึกว่า
ก็มีเอ่อขอโอกาสมาสัมผัสหรือ
เออ อ๋อ
หรือหรือหรืออะไรประมาณนั้นนะฮะใช่ครับใช่ครับ
เขินไหมคะเวลาที่แบบเขาแซวหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เออคำแซวบางคำก็
ซึ่งอยู่ ซึ่งอยู่
ก็มีเขินครับก็มีเขินครับผมแต่ก็เออเราเราเราก็เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนความเขินเป็นความเข้าใจมากกว่าครับว่าแบบเขาก็แต่ละแต่ละคนเขาก็มีมีมีการคอมเมนต์ที่มันแตกต่างกันแต่ว่ารวมๆแล้วทุกๆคนก็ ก็ถือว่าแบบเขาก็ชื่นชมแล้วก็แบบเชียร์อะไรอย่างนี้มากกว่า
พอบางเจอคอมเมนต์บางอันที่มันไม่ไม่โอเคไม่ comfort zone เงี้ยเรารับมือกับยังไง
เออเรา เราต้องเริ่มจากทำความเข้าใจครับทำความเข้าใจก่อนครับว่าเออ แต่ละคอนเทนต์หรือว่าแต่ละอย่างที่เราทำเนี่ยบางทีมันมีทั้งคนชอบแล้วก็คนที่แบบเขาไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยฮะใช่ครับแต่ถ้าเราเข้าใจแล้วทุกอย่างก็โอเคครับ
มีรู้สึกว่ามันเอ่อน่ากลัวหรือมันดูเออแบบคุกคามเกินไปไหมคะ
เกินไปไหมอะไร
ณตอนนี้ยังไม่มีครับยังไม่มีแบบแบบคุกคามเกินไปหรือว่ามาประชิดตัวเลยมาถึงอะไรเงี้ยยังไม่มียังไม่มีขนาดนั้นครับ
อืม
อืม
ปีนี้จะมีเซอร์ไพรส์อีกไหมคะทุกเทศกาล
หลังจากนี้อีกแล้วครับ
แต่มีอย่างอื่น
เอ่อหลังจากนี้เทศกาลอะไรฮะ
ก็ summer อยู่ยาวๆไง
summer ไง summer อยู่
อ๋อซัมเมอร์ยาวๆเหรอ
ช่วงนี้มันร้อนมิก
เอ่อ
ช่วง ไม่ช่วงหน้าฝนก็เปลี่ยนได้นะ
มันร้อนไงพี่ฝน
อะไรนะครับ
เผื่อแบบเอ๊ะ
ช่วงหน้าฝนก็เปลี่ยนได้เนาะ
ตอด
อ่ะก็แล้วแต่โอกาสครับแล้วแต่โอกาสครับก็แต่ว่าช่วงนี้เราก็กำลังฟิตอยู่นะครับผมก็ ก็ต้องรอดูว่าถ้าโอกาสมันมาแล้วมันมีมันมันมีโอกาสที่แบบเราจะได้ถ่ายก็อาจจะมีอีกครับแต่ว่าก็ยังยัง confirm ไม่ได้ครับ
แต่ว่ามิกมีขีดจำกัดไหมว่าแบบโอเคประมาณนี้เท่านั้น อันอันอันที่ถ่ายนี่คือเต็มขีดจำกัดหรือว่ามันสามารถเต็มได้อีก
คือ คือ
หรือว่าได้
ไม่ไม่คือคือต้องบอกว่าบอกว่าความจริงอ่ะมันมีรูปที่มันมากกว่านี้ฮะ
เออ
จะปล่อยไหม
มันมีมันมีไม่ไม่ไม่
พี่รอดูนะ
มัน มันมีแต่ก็ผ่านการคุยกับทางพี่ใหญ่ทางอะไรว่าเอออันอันนี้ผมว่ามันอาจจะเกินไปนิดนึงที่มันแบบเราอาจจะเอามาปล่อยไม่ได้อะไรแบบเนี้ยฮะก็
แต่เห็นที่พี่ใหญ่
ก็เราก็เก็บเอาไว้ในโทรศัพท์
พี่อยาก
เห็นเห็นที่พี่ใหญ่ลงแล้วใช่ไหมคะ
เห็นแล้วครับ
อืมเป็นยังไงคะแล้วหรือมากกว่า
มากกว่าของผมนิดนึงแต่ว่าก็ยังโอเคใช่ครับยังโอเค
อ่ะเต็มสิบให้ให้กี่เปอร์เซ็นต์กับความแซ่บตอนนี้รูปที่ลง
เต็มสิบโอ้ผมห้าสิบไปแล้วตอนนี้
แปลว่ารูปที่ไม่ ลงมันเกินเลเว
มันมากกว่านั้น
เออมัน
ลไปอีก
ผมว่ามากกว่าผมว่ามากกว่าครับ
ไม่มีโอกาสเลยที่
แล้วจะ
แต่แล้ว
แฟนๆจะ
มีโอกาสได้
แล้ว
ได้เห็น
เห็นไหม
ไม่ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
เดี๋ยวนะแต่
มีโอกาสได้เห็นไหม
แต่เออมีโอกาสได้เห็นไหมคะ
อะไรนะ เดี๋ยว direct มาก็ได้นะฮะ
อ่าโอเค
ผมล้อเล่นผมล้อ
ที่มี
เราเราเรา
เก็บไว้ทำเก็บไว้ทำไม
เราสามารถส่งได้เลยเหรอเราสามารถส่งตรงนี้
ที่มิก
อ่าทุกคนเปิด AirDrop
ได้เลยปะ
ขอขอเก็บขอเก็บไว้ดูเองครับขอเก็บไว้ดูเองครับ
ค่ะ อ๋อ
แสดงว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ก็คือห้ามหายเลยเพราะงาน
โอ้ยหายไม่ได้เลยนะ มีหลายอย่างด้วยนะฮะ
อ่า
เมค เนี่ยพูดอย่างเงี้ยน่ากลัวแล้ว
เรามีความลับแล้วเดี๋ยวนี้
น่ากลัวละ
นอกจากพวกนี้ยังมีความลับอื่นเหรอ
เอ้ยเอาแล้ว
โอเคผมว่าเราข้ามเรื่องนี้ไปแล้วก็
ไม่แต่ถ้าขยายติดร้านก๋วยเตี๋ยวนะรับรอง
อ่า
อ๋อจริงเหรอฮะ
เออ
เออ
เออเอาไปขึ้น
เอาปะ
ผมยังไม่คิดถึงจุดนี้เลยครับผมว่าเป็น
เราคิด
เขาจะมาทานก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมฮะ
เออ
มันเกิดแรงบันดาลใจไง
อ๋อ อาจจะไม่อาจจะไม่ได้ไปติดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหรอกครับแต่ว่าก็ เอ่อ ก็หลายๆคนที่เห็นแล้วก็ <laughs> ผมไม่อยากจะพูดถ้าอยากเอารูปไปแปะนะครับก็ผมก็
เอางี้
ผมก็ยินดีนะฮะ
เอางี้คนที่เห็นรูปที่เราไม่ได้ปล่อยออกมาเขามีปฏิกิริยาไง
อ่ะมีคนที่เห็นด้วยเหมือนกัน
อ่า
เออ
เขาก็โอ
feedback
อ๋อ
้
เออ
โอเค แปลว่าโอเค
นี่พี่ฝนรู้เลยว่าคืออะไร
โอเค
งั้นให้พี่ฝนดูหน่อยค่ะ
โอ้
เราเราอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่า
<laughs> เก็บ insert เก็บ
โอ้คืออะไรพี่ฝนรู้
เออ แปลว่าภาพที่ถ่ายออกมานี่คือเต็ม limit ของมิกแล้วไม่ไม่ไม่น่าจะมีมากกว่านี้แล้ว
เป็น limit
ผมว่าผมว่าหนักที่สุดแล้วครับใช่ครับตั้งแต่ถ่าย
เออ
มิกมิกแล้วแล้วกับน้ำก๋วยเตี๋ยวไอ้ไหนแซ่บกว่า
อ๋อ
เหรอ
ผมต้องยอมแพ้ให้กับน้ำก๋วยเตี๋ยวบ้ายอจริงๆ
อ่ะ
เออ
ครับ
เอาเหรอ แปลว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำเราแซ่บสุด
ก็แต่อร่อยแซ่บสุด
แซ่บไหม
แล้ว
แล้ว
แซ่บสุดแล้วครับสู้ไม่ได้ฮะ
แซ่บกว่าเจ้าของร้าน
อ่ะผมยอมให้หนึ่งอย่าง
เออ
เออ
อ๋อช่วงนี้
อย่างคืออะไรอ่ะอีกอย่างหนึ่งคืออะไรอ๋อเจ้าของร้านแซ่บกว่า
เจ้าของร้านแซ่บกว่า
ใช่ ก็อย่างแรกคือ
น้ำ
น้ำก๋วยเตี๋ยวอย่างสองก็เป็นผมแล้วไง
อ่าช่วงนี้ก็คืออยู่ร้าน
ก็ยอมให้อย่างหนึ่งใช่
อยู่ร้านตลอด
ตลอด
ช่วงนี้ช่วงนี้พยายามเข้าร้านให้มากที่สุดครับเพราะว่าเป็นช่วงเปิดใหม่ด้วยครับตอนนี้ก็ได้เปิดได้อาทิตย์หนึ่งแล้วฮะก็
เลย
feedback ดีครับคนคนเยอะครับคนเยอะก็ขอบคุณลูกค้านะครับผมที่ที่แบบมีทั้งมาลองมีทั้งแบบเอ่อคนละแวกนั้นหรือว่ามาจากที่ไกลๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพอมาลองแล้วอร่อยเขาก็กลับมาอีกนะครับผมก็ขอบคุณมากๆฮะ